เขาคือผู้ปิดทองหลังพระแห่งวงการ Dota 2 ประเทศไทย นักกีฬาสัญชาติไทยมากประสบการณ์ที่ไม่เคยมีแสงฉายมาที่เขา จากผู้ที่เล่นเกมเพียงแค่หาเงินใช้เป็นวันๆสู่เส้นทางนักกีฬาระดับโลกที่แม้แต่ตัวเขายังไม่เข้าใจ คลิปนี้เราจะมาเปิดประวัติคิวผู้เล่น Dota 2 สัญชาติไทยจากทีม Talon Esports กันครับ ก่อนเริ่มคลิปกัน เช่นเคยครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ ไม่เสียตังค์แถมช่วยผลักดันเราด้วย win-win ทั้งคู่ครับ และคุณอาจจะสังเกตได้ว่าสไตล์การตัดต่อมันเปลี่ยนไปใช่ไหมล่ะ เพราะว่าตอนนี้เราได้เป็น partner แล้ว เราจึงทุ่มทุนครับเพิ่ม editor เข้าไปเสียเลย เพื่อให้คอนเทนต์ของเราดียิ่งขึ้นครับ และเรามีแผนที่จะเพิ่มจากเดิมสัปดาห์ละคลิป เป็น 2 คลิปต่อสัปดาห์เลยล่ะ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ โอเค เข้าเนื้อหากันเลย คิวหรือวรวิทย์เมฆฉาย ปัจจุบันคือนักกีฬา Dota 2 ประจำสังกัด Talon Esports ทีมชื่อดังของ Southeast Asia และในไทย จากการมีผู้เล่นไทยถึง 3 คน 23savage คิว และล่าสุดครับ jabz นั่นเอง แต่เมื่อพูดถึงแสงที่ฉายสู่ผู้เล่นเหล่านี้ หลายคนคงเห็นพ้องตรงกันนะครับ คิวคือผู้เล่นที่แทบจะไม่มีใครให้ความสนใจเขาเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นไทย ที่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงก่อนที่เขาจะก้าวสู่ระดับโลกครับ คิวเริ่มรู้จักกับ Dota ตั้งแต่ช่วงอายุ 12 ปีครับ จากการเป็นเด็กร้านเกมที่มีพี่แนะนำเกมนี้ให้เล่น จุดเริ่มต้นของเขาก็เหมือนกับผู้เล่นอื่นๆทั่วๆไป ก็เล่นเพราะว่าเกมมันฮิตนั่นแหละครับ
ถ้าเป็น Dota ผมเริ่มเล่น เมื่อตอนอายุ12ครับ คือตอนนั้นที่ผมเล่นเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นอยู่ร้านเกมแล้วพี่ชายผมเขาเล่นเกมนี้แล้วคนในร้านก็เล่นเกมนี้กันเป็นส่วนมากผมก็เลยยืนดูนั่งจำแล้วก็ลองเล่นดูครับเหมือนช่วงนั้นอ่ะเกมนี้มันกำลังฮิตด้วยเหมือนดังที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับแบบไปที่ไหนก็มีแต่คนพูดว่า .a .a ผมก็เลยลองเล่นมาเรื่อยๆ
เบื้องต้นนั้นคิวไม่ได้ให้ความสนใจกับการเล่นเพื่อการแข่งขันอย่างจริงจัง เขาเล่นเพียงเพราะความสนุกของเกมมันเท่านั้นเอง อาจจะมีลงแข่งบ้างแต่มันก็เป็นการแข่งขันที่แบบขำๆกันไป ชีวิตของคิวนั้นก็ถือว่าไม่ได้มีความเดือดร้อนทางด้านการเงินสักเท่าไหร่นัก และทางบ้านนะครับก็มีวิธีการเลี้ยงดูที่ปล่อยอิสระกับคิวอย่างมาก โดยครอบครัวพร้อมสนับสนุนเขาหากเส้นทางที่เขาเดินสามารถหาเลี้ยงชีพได้ คิวก็ได้เริ่มเส้นทางของการเล่นเกมเพื่ออาชีพ แต่ก็ยังไม่ใช่การแข่งขัน Dota นะครับ การสร้างรายได้จากเกมครั้งแรกของคิวนั้นเริ่มมาจากเกม MMORPG ที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นคือ Ragnarok Online นั่นเองครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมอ่ะเป็นคนที่ฐานะบ้านผมก็ค่อนข้างปานกลางแล้วผมก็คือแม่ผมเป็นคนที่เขาปล่อยถ้าอยากเล่นเกมก็เล่นแต่ว่าเราต้องหาเงินกินเองคือช่วงนั้นอ่ะที่ผมคือต้องบอกว่าก่อนมาแข่งผมก็หาเงินในเกมขายแบบเอาไว้เลี้ยงชีพอะครับแบบหาเงินในเกมขายเพื่อที่จะมีเงินกินข้าวแล้วก็ได้เล่นเกม อะไรอย่างเงี้ย
คิวใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฟาร์มของขายของเป็นพ่อค้าประจำเกมอยู่พักใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มให้ความสนใจในเส้นทางของการแข่งขันเกม Dota 2 ครับ จุดเริ่มต้นของการแข่งขัน Dota 2 ของคิวนั้น ก็เริ่มมาจาก #eSport ครับ ที่ณตอนนั้น # มีแผนที่จะทำทีม Dota 2 ขึ้นมา และเปิดรับสมัครผู้เล่นโดยการให้ส่ง replay การเล่นของตัวเองเข้าไปนั่นเอง
คือตอนนั้นแฮชแท็กเขา มาทำทีม Dota แล้วเขาหาผู้เล่น แล้วผมก็ลองส่ง replay ของตัวเองไป แล้วเขาก็เข้ามาเช็คดู แล้วเขาก็ถูกใจในเหมือนเข้าตาครับ เหมือนเข้าตากรรมการ ผมก็ได้ไปลองเล่นในแฮชแท็ก
ซึ่งคิวก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีทักษะโดดเด่นและโดนเชิญเข้ามาในทีม โดยจุดประสงค์ของการแข่งขันของคิวนั้นน่าจะแตกต่างจากนักกีฬาหลายๆคนนะครับ คิวไม่ได้อยากแข่งเพราะอยากชนะอยากดังนะครับ แต่อยากได้เงิน สังกัด Hashtag เป็นหนึ่งในสังกัด Dota 2 ที่มีระบบจ่ายเงินเดือนนักกีฬานั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่คิวนั้นต้องการ นั่นคือเล่นเกมและได้ตังค์ใช้กินไปวันๆครับ แต่ก็ซ้อมกันได้อยู่แป๊บเดียวฮะก็โดนเตะออกซะอย่างนั้น โดย Hashtag นะครับได้ดึงนักกีฬา Dota 2 ที่มีประสบการณ์เข้ามาในทีมแทน แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเตะออกจากองค์กรไปเลยนะ Hashtag eSport ก็ได้ทำทีมรองลงมาในชื่อ Hashtag Z ครับ ให้สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่โดยเฉพาะ ซึ่งหนึ่งในผู้เล่นที่อยู่ใน Hashtag Z ด้วยก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ น้องจี 23savage ของเรานี่เองแล้วก็มีมิคาสะนะครับนักรีวิวอาหารชื่อดังประจำวงการ Dota 2 ด้วยนะ
ก็คือแค่ไปลองซ้อมกันยังไม่ได้ลงสนามจริงครับ แล้วก็โดนเตะออก คือตอนนั้นอ่ะ มันเป็นการที่ว่ารวมผู้เล่นใหม่รวมทีมใหม่ แล้วผมซึ่งไม่มีประสบการณ์ ผมก็เข้าไปลองเล่นพอเหมือนลองซ้อมได้ไม่นาน เขาก็เหมือนเอาผู้เล่นเก่าอ่ะที่เคยแข่งอยู่แล้วอ่ะเข้ามาแทน แล้วเขาก็เตะผมออก แต่เขาไม่ได้ไล่แบบออกไปเลย เขาให้ผมไปทำอีกทีมหนึ่งซึ่งตอนนั้นอ่ะมันเป็น ทีมแฮชแท็กแซด เหมือนแฮชแท็กชุดที่สองคือพอมาทำแฮชแท็กแซดอ่ะคือตอนนั้นอ่ะผมยังไม่มีคน คือเหมือนผมโดนเตะพร้อมทีเลยนะ คือชุดแฮชแท็กอ่ะผมเข้าไปพร้อมทีแล้วก็โดนเตะออกมาพร้อมกันเลยสองคน แล้วก็มาทำแฮชแท็กแซดด้วยกัน แล้วก็ซ้อมกันไปเรื่อยๆ คือมิคาสะเขาก็โดนเตะมาเหมือนกัน เหมือนโดนเอาออก มิคาสะก็เลยมาเล่นแซดแล้วแฮชแท็กเขา เหมือนเขาไปดึงทีมที่ชื่อ Improve มา มันเป็นแฮกมันเลยเป็นชื่อทีม แฮชแท็กไอ คือตอนนั้นแฮชแท็กมี3ทีม คือเหมือนเขาให้แข่งกันเองด้วย แล้วก็ทำทีมไปสู้กับอาฟาด้วย
ณตอนนี้ครับแฮชแท็กก็จะประกอบด้วย 3 ทีมด้วยกัน นั่นคือแฮชแท็กหลักแฮชแท็ก C และแฮชแท็ก I ครับ แต่ถึงแม้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างครั้งยิ่งใหญ่ ดูเหมือนว่าทักษะของทีมนั้นยังอยู่ในระดับที่ไม่น่าพอใจครับ ไม่ว่าจะปรับเปลี่ยนกันแค่ไหน ก็ไม่สามารถพิชิตทีมอย่าง Alpha Red ที่เป็นหนึ่งในทีมคู่ปรับได้สักที แฮชแท็กจึงปรับเปลี่ยนอีกครั้ง โดยการรวบรัดให้เหลือทีมเดียวไปเลย กลายเป็น hashtag question mark ครับ
พอแข่งไปได้สักพัก เขาก็เหมือนทำยังไงก็สู้ไม่ได้ เหมือนเขาก็เลยเอาทีมออกให้เหลือแค่ทีมเดียวให้เหลือแฮชแท็กเดียว ซึ่งตอนนั้นมันจะเหลือผม เหลือมิคาสะ เหลือบักเซอร์เหลือวาเลนแล้วก็เหลือเต้ยมันเลยเป็นชื่อทีม hashtag question mark
ซึ่งไอการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แหละครับ เหมือนจะเดินหมากได้ถูกจุด เพราะผลลัพธ์มันก็แผลงฤทธิ์ทันที #question mark กลายเป็นทีมที่สามารถเอาชนะ Alpha Red ไปได้ในการแข่งขัน PVP Esport Championship รอบคัดเลือกในไทยครับ และกลายเป็นการแข่งขันครั้งแรกที่ได้ลงในประวัติของคิวบนเว็บไซต์ Liquipedia นั่นเอง
ครับอันนั้นคือเป็นทีมแรกที่เป็นทีมแรกที่ ได้แชมป์คือตอนนั้นไปแข่ง PVP AS PVP ครับเป็นครั้งแรกที่ชนะ Alpha Red ได้เราได้เป็นตัวแทนไทยไปแข่งที่สิงคโปร์ ผมก็เลยมีประวัติตั้งแต่ตอนนั้นแหละ
โดยชัยชนะการคัดเลือกครั้งนี้คิวและผองเพื่อนครับ จึงได้รับโอกาสในการแข่งขันต่างประเทศเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่ก็ด้วยครั้งแรกในสมรภูมิที่ต่างจากที่ผ่านมาครับ ผลงานของ #question mark เลยออกมาแย่อย่างมากครับ จบออกจากการแข่งขันตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม ที่ได้เจอทีมในภูมิภาค Southeast Asia ด้วยกันเอง แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ โดยความพ่ายแพ้ที่รุนแรงขนาดนี้ แน่นอนครับ มันทำให้ขวัญกำลังใจของทีมนั้นตกต่ำอย่างมาก และท้ายที่สุดครับ ทีมก็แตกครับ
คือพอได้ไป ได้แชมป์แล้วได้ไปแข่ง PVP มันก็ เหมือนมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับก็ตกรอบแรกกลับมาแล้วพอตกแรกๆกลับมาก็ มันก็ ทีมมันก็เริ่มสั่นคลอนแล้วทีมมันก็เริ่มแบบมีรอยร้าวก็พยายามแบบคือเหมือนตอนนั้นอะ player เริ่มไม่ไว้ใจกันเองแล้วครับก็พยายามฝืนมาได้สักพัก คือหลังจากนั้นก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรอีกเลย ทีมก็แตก
หลังจากที่ทีมแตกนั้นคิวก็ได้ไร้สังกัดอยู่พักหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ขอ test เข้าทีม 2be continued อยู่บ้าง แต่ด้วยที่ณเวลานั้นครับ 2be continued ไม่ได้มีช่องว่างให้คิวเลย จนกระทั่งแจ็คกี้ครับ carry ประจำทีมได้ออกจากทีมไป โอกาสของคิวกับทีม 2be continued ก็ได้มาถึงครับ ทีม 2be continued นั้นประกอบด้วยบูมเบล ไมโปเฟลิดและทิกเกอร์ ชื่อฟังดูและคุ้นหูใช่ไหมล่ะครับ ก็ทีมนี้แหละครับที่กลายมาเป็นทรัส 2.0 ในยุคที่ลาเคลเป็นโค้ชทีมนั่นเอง ในช่วงนี้ครับ 2be continued ซึ่งต่อมากลายเป็น RRQ Trust ก็ได้แสดงผลงานอย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องครับ สามารถคว้าที่ 1 รายการภายในประเทศ และทำผลงานได้ดีเป็นอันดับต้นๆของ Southeast Asia เลยล่ะ แต่ถึงกระนั้นนะครับ RRQ ก็ได้ถอนตัวจาก Trust Gaming และก็ได้บ้านใหม่ในสังกัด Motivate Gaming ที่ยุคทองของ Q ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ หากยังจำได้นะครับ จุดมุ่งหมายหลักของการแข่งขันของ Q นั้นมันคือการทำเงินใช่ไหมล่ะ แต่ด้วยที่ผลลัพธ์ครับความสนุกสนาน ความเดือดที่คิวได้รับระหว่างการแข่งขันนั้น ท้ายที่สุดครับเป้าหมายชีวิตของคิวเปลี่ยนแปลงไป ตอนนี้คิวทุ่มสุดตัวเพื่อที่หนึ่งของโลกครับ หากใครเคยดูไฮคิวผมคิดว่าคิวนั้นมันคล้ายๆกับเคซึคิชิมะอย่างมากเลยล่ะ ที่ทั้งสองคนนั้นครับณตอนแรกไม่ได้มีไฟในการแข่งขันจริงๆจังๆจนกระทั่งการแข่งขันที่มันเดือดจริง ๆ ได้มาเยือนครับ ที่กลายเป็นไฟจุดประกายในใจของพวกเขา สู่เส้นทางการเป็นนักกีฬาแข่งอย่างจริงจังครับ ในเคสของคิวนั้นก็คือการแข่งขัน IESF World Championship 2019 ที่ Trust Gaming ได้ไปในฐานะตัวแทนประเทศไทย และคว้าอันดับ 2 มาให้แฟนๆชาวไทยได้ชื่นใจกันครับ
คือตอนแรกต้องผมยอมรับว่าผมเล่นเพราะว่าผมได้เงิน ผมมาเล่นหาเงินครับ แต่ผมเริ่มอยากจะเก่งจริงๆ อยากจะไปได้ไกลจริงๆ ก็ตอนอยู่ทัดแล้ว ก็ตอนอยู่ทัดมันก็ทีมก็ยังทรงๆครับ ก็เล่นก็แข่ง ก็เหมือนได้แชมป์ในประเทศไทยตลอด แต่ไม่เคยสู้กับต่างประเทศได้เลย คือตอนนั้นทัดที่ได้ฉายาว่าเก่งแค่ในไทยอะครับ ก็เล่นไปสักพัก เล่นไปจนได้ไปแข่งที่เกาหลีอะครับ ได้จบที่สองจากเกาหลีมาทัวร์เกาหลี หลังจากจบทัวร์นั้นแหละครับ อันนี้คือ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผมและ อันนี้จะเริ่มเป็นเส้นทางที่เข้า โปรอ่ะเข้าช่วงโปรจริงๆแล้วอะครับ
มาในปี 2020 นั้น ช่วงนี้ Motivate Trust Gaming นั้นแย่หน่อยครับ เป็นช่วงที่โควิดเริ่มมาพอดี ปีที่การแข่งขันยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง The International ยกเลิกไปนั่นเอง ส่งผลให้ Motivate Trust Gaming ในช่วงปี 2020 ไม่ได้มีโอกาสการแข่งขันระดับโลกมากนักเท่าไหร่ จะมีเพียงแค่แข่งออนไลน์กับภูมิภาค Southeast Asia เพียงเท่านั้นครับ ซึ่งผลงานของพวกเขาก็นับว่ามาแรงอย่างมากเลยล่ะ ทีมไทยนี้ตบได้หมดเลย พิสูจน์แล้วด้วยการคว้าแชมป์ #Indie Tournament Season 3 การแข่งขันแบบลีกของประเทศไทย ที่ Motivate Trust Gaming ไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียว ได้ที่ 1 ไปอย่างชิวๆครับ แต่การแข่งขันกับทีมในภูมิภาค Southeast Asia นั้น Motivate Trust Gaming ก็มีปัญหาบ้างอยู่เล็กน้อยครับ ผลงานสลับดีร้ายกันไป ผลงานที่น่าประทับใจก็คงไม่พ้นการคว้าแชมป์ BTS Pro Series Season 3 Southeast Asia และ Dota Summit 13 Online Southeast Asia ที่การันตีว่าพวกเขาคือหนึ่งในทีมแนวหน้าของ Southeast Asia ที่น่ากลัวอย่างมากครับ
ก็พอได้มาเป็น sup สี่มันก็ชุด มันจะอยู่ ใช้คำว่าอะไร คือเป็นชุดที่เก่งที่สุดของทัดละกันครับพอผมย้ายมา sup สี่ก็ได้ player มาครบชุด ชุดที่เก่งที่สุดของทัดคือชุดนั้นอ่ะเป็นชุดที่ทำให้ผมได้แชมป์ BTS ครั้งแรก ก็คือสามารถเอาชนะในทีม C ได้ครั้งแรกแล้วเป็นแชมป์ได้ พอได้แชมป์อ่ะทีมมันก็เริ่มตั้งความหวังแล้วว่าอยากไป Minor Major ช่วงนั้น คือทุกคนก็เริ่มตั้งความหวังแล้ว
ซึ่งเวลาพิสูจน์ที่แท้จริงก็ได้มาถึงในปี 2021 ครับ ปี 2021 นี้อย่างที่หลายคนทราบครับ มันคือปีที่เริ่มมีระบบการแข่งขันแบบ Pro Circuit อย่างเป็นรูปแบบ และมันสามารถกำหนดชะตาของแต่ละทีมได้ว่าทีมไหนจะได้ไป TI ประจำปี แต่เหมือนกับว่า Motivate Trust Gaming ครับ ไม่ได้ตั้งรับกับความเดือดที่จะเกิดขึ้น เพราะผลงานของพวกเขาในรอบคัดเลือกเข้าลีกซีซั่น1นั้นพลาดอย่างรุนแรงเลยล่ะครับ เข้าคัดเลือก 3 รอบ พลาดทุกรอบครับ เสมือนเป็นสัญญาณว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติไป
แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดอะครับ พอเราได้แชมป์พอ player เรา เริ่มมีชื่อเสียง มันก็จะมีทีมที่ติดต่อเข้ามา ขอดึงตัวอะไร ขอซื้อตัว ซึ่งพอมีหนึ่งคนที่ได้รับข้อเสนออีกคนที่เหลือเขาก็เริ่มแบบ เอ๊ะถ้ามันไป เอ๊ะถ้าคนนี้ไปแล้ว แล้วทีมล่ะ แล้วเขาล่ะ เขาก็ไม่ได้อยากไปเริ่มใหม่ ถ้าไม่ใช่ชุดนี้เขาก็ไม่อยากเล่นกัน เขาก็เริ่มหาทีมกัน เพราะว่ามีหนึ่งคนไป test กับทีมอื่น แล้วเพื่อนเห็น เพื่อนก็เลยไม่ไว้ใจแล้วว่า เฮ้ย มึงไป test อย่างเงี้ยมันคือยังไง คือถ้า test ผ่านแล้วยังไงต่อ ก็คงจะทิ้งทีมไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมประมาณนี้ครับ
โดยความไม่เชื่อใจกันที่เกิดขึ้นระหว่างเวลาที่โชติช่วงของทีม การเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นอีกครั้งครับ แจ็คกี้ เฟเลส มาสลอต บูมเบล 4 ใน 5 ผู้เล่นชุดแชมป์โดต้าสมิธออกจากทีมครับ เรียกได้ว่าทีมเกือบแตกก็ไม่ผิดเลยครับ เป็นช่วงเวลาที่คิวหนักใจที่สุดเท่าที่เคยเป็นนักกีฬามาครับ
คือตอนนั้นอ่ะ ผมคิดว่าทีมอ่ะ เราน่าจะมีโอกาสได้ไป Major แล้ว คือทีมเราเก่งมากแล้ว แต่ทีมเราแตกก่อน จากที่ผมแบบเหมือนมีกำลังใจแบบ คือตอนนั้นอ่ะที่ถามว่าแรงบันดาลใจอะไรทำให้อยากแข่งอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ ครับ ผมเริ่มได้มาเต็มๆหลังจากที่ผมได้แชมป์ BTS นี่แหละ อยากเก่งอยากไปไกล แต่พอได้แชมป์ทุกคนก็แตก อันนี้มันทำให้ผมรู้สึกเป็นเหตุการณ์ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหตุการณ์ที่ผมลำบาก มันอารมณ์แบบเราไปอยู่จุดสูงแล้วเราตกมา มันเริ่มศูนย์ใหม่ครับ
ซึ่งคิวและทีมทรัสชุดใหม่ก็เริ่มต้นสร้างตัวตนใหม่ทั้งหมดครับ ฝึกซ้อมใหม่หมดเลยล่ะ ในช่วงเวลาจากเดือนมกราถึงเมษาไม่มีประวัติแข่งปรากฏในลิควิพีเดียเลย ซึ่งความเดือดของการแข่งขัน มันก็ได้กลับมาอีกครั้งในเดือนเมษาครับ เพราะว่ามันคือฤดูกาลคัดเลือกเข้าซีซั่น 2 ของ DPC นั่นเอง และด้วยเดิมพันที่สูงขนาดนี้ ทีมองค์กรก็ได้เปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับ เปลี่ยนแปลงยังไง ผมให้คิวเล่าด้วยตัวเองดีกว่าครับ
พอเขาเตะแล้วเอาชุดเก่ากลับมา ก็ชนะเข้ารอบ division คือเข้าแบบชนะขาดลอยเข้า division ไปเลย นั่นแหละครับ พอได้ division ก็เหมือนกลับมาเป็นชุดเดิมแต่ว่า sup 5ไม่ใช่ sup 5เป็นเรียวแน็ก
ผู้เล่นชุดนี้เสมือนกับว่า Motivate Trust Gaming ได้กลับเข้าสู่ร่างทองอีกครั้งหนึ่ง และผลงานก็ชัดเจนอย่างมากครับ หลังจากที่ผ่านคัดเลือก DPC เข้าสู่การแข่งขัน Lower Division Motivate Trust Gaming ก็ถล่มยับทุกทีมใน Southeast Asia ไม่แพ้ใครเลยสักทีมเดียว การันตีเข้า Division 1 หรือ Upper Division ในปีถัดไปทันที และแถมยังได้แชมป์รายการใหญ่ 2 รายการติด และก็แชมป์ทัวร์ที่เรา Truth Esports เคยจัดด้วยล่ะ เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ปลุกความหวังของ Dota 2 ในไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แต่พวกเขาดันพลาดการแข่งขันคัดเลือกเข้า The International ประจำปีไปอย่างน่าเสียดาย โดยจบที่อันดับ 7-8 ร่วม และผู้ชนะคัดเลือกรอบนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ Fnatic ของพี่ชายแสนดี jabz นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปรายการ The International แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ตะลุยแข่งทั่ว Southeast Asia ซึ่งผลงานก็อยู่ในระดับมาตรฐานครับ แชมป์บ้างที่ 2 ที่ 3 บ้างสลับกันไป ผลงานคงเส้นคงวาจนกระทั่งปี 2022 ที่ทีมเริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง ในปี 2022 นี้ คือปีแรกที่ Motivate Trust Gaming จะได้เข้าสู่สนามระดับโลกของ Southeast Asia ในการแข่งขัน Division 1 ของ DPC ที่พวกเขาผ่านด่านมาได้จากปีที่แล้ว แถมผลงานที่ผ่านๆมานะครับ ก็เหมือนกับว่า Motivate Trust Gaming กำลังไปได้สวยเลย แต่กลายเป็นว่าผลงานแย่ลงอย่างมหาศาลเลยแหละครับ จบที่อันดับ 7 ของตาราง และทีมตกมาที่ Division 2 ทันที มันเป็นผลงานที่ช็อกและค้านสายตาของเหล่าแฟนๆ และ community อย่างมากเลยล่ะครับ แถมผลงานถัดมานะครับ ในการแข่งขัน Oceanic Esport Dota Championship ที่เดิมพันต่ำลงมา พวกเขาก็ทำผลงานได้แย่ต่อเนื่องครับ ออกที่อันดับ 7-8 ร่วม จู่ๆ Motivate Trust Gaming ฟอร์มก็ร่วงลงมาอย่างหนักเลยล่ะครับทำให้ Motivate Trust Gaming จะต้องปรับเปลี่ยนโครงสร้างทีมกันอีกครั้งหนึ่ง การแข่งขัน BTS Pro Series Season 10 คือการแข่งขันที่ทีมพยายามทดลองอะไรหลาย ๆ อย่าง และหนึ่งในการทดลองนั้น มันก็คือการนำ 23savage เข้ามาเล่นให้กับทีมนั่นเองครับ หากใครจำได้ ผมคิดว่าจำกันได้แหละ มันมากัน 3 คลิปแล้วฮะ ปี 2022 มันคือปีของการหักหลังของทีม T1 คู่คู่ปะทะ23savage นั่นเอง ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เส้นทางของน้องทรีมาชนกับคิวนั่นเอง และมันเป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคิวไปตลอดกาลครับ
อ่ะอันเนี้ยแหละครับ มันจะมีช่วงที่ทรีอ่ะ23อ่ะเขามาช่วยทัดอยู่ช่วงหนึ่งแล้วเขาเห็นฟอร์มในตัวผม เห็นฝีมือในตัวผมละกันในช่วงที่ทีโดนเตะจากT1นะครับ คือช่วงพอดีกันเลยครับ แล้วทีเห็นคือเหมือนทีแบบเหมือนมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่ทีแค่เห็นฝีมือในตัวผม แล้วจังหวะที่ Talon อ่ะเขาไอ้นี่มาเขาติดต่อมา ว่าเขาอยากได้ทีไปเป็น carry คือตอนนั้นเขาก็ติดต่อส่วนตัวผมมา ว่าเขาอยากให้ผมไปลอง sub แต่ผมไม่ได้ไปอันนั้นเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตผมละว่าผมจะออกไปอยู่ต่างประเทศไหมหรือว่าจะอยู่ในไทยต่อ ผมใช้เวลาคิดอยู่หลายวันมาก สุดท้ายผมเลือกที่จะเดินออกจากทีม แล้วไปอยู่Talon กับที เพราะว่ามีคนไทยไปด้วย ผมก็เลยกล้าที่จะไปอยู่ทีมต่างประเทศ เพราะส่วนตัวผมผมพูดอังกฤษไม่ได้เลย แต่ทีช่วยทุกอย่างแบบมีทีได้มาช่วยแปลช่วยนู่นช่วยนี่ให้ ผมก็เลยกล้าที่จะออกมา
การตัดสินใจออกจาก Motivate Trust Gaming บ้านที่คิวพยายามประคับประคองมาแสนนาน และเดินสู่เส้นทางทีมองค์กรต่างประเทศอย่างเต็มตัว มันเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดที่สุดครับ เพราะนี่คือครั้งแรกของคิวในการก้าวออกจาก comfort zone จากนิสัยของคิวครับไม่เคยย้ายถิ่นฐาน หากอ้างอิงประวัติจากเขา เขาย้ายทีมเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นครับ จาก Hashtag สู่ Trust และจาก Trust สู่ Talon Esports จึงไม่แปลกใจที่ผมกล้าพูดได้เต็มปากครับ เขาคือผู้เล่นที่เป็นกาวยึดเหนี่ยวของวงการแข่งขัน Dota 2 ในไทย เสมือนกับเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ที่แม้ว่าเขาจะไม่รับการอวยรับแสงจากผู้คนเทียบเท่ากับ jabz และ 23savage แต่ทุกการกระทำของเขา มันเต็มไปด้วย passion ที่มีต่อวงการ และส่งผลด้านบวกโดยที่ได้หลายคนครับมองข้ามไป และหลายคนคงทราบกันแล้วนะครับ เส้นทางของ Talon Esports ในปีนี้มันเหมือนกับการมาของพระเอกโชเนนจัมป์นะครับที่แม้ว่าจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นักในการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่าง The International แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ตอนนี้ Talon Esports คือแนวหน้าของ Southeast Asia และล่าสุดครับชุดผู้เล่น Talon Esports ฤดูกาลถัดไป มันคือโคตร All Star ของประเทศไทยครับ 23savage The Rising Star jabz พี่ชายที่แสนดี และคิวครับผู้ปิดทองหลังพระสามตำนานที่กำลังจะสร้างโคตรตำนานในฤดูกาลปี 2023 มันเหมือนกับพระเจ้าได้บัญญัติเหตุการณ์นี้ไว้ล่วงหน้าครับ และคาดว่าจะปลุกให้วงการ Dota 2 ประเทศไทยลุกเป็นไฟอีกครั้ง